สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุย เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เห็นใส่เสื้อตัวนี้มาอีกแล้วใช่ไหมครับก็เป็นเสื้อที่คุ้นเคยกันแหละเพราะว่าใส่มาบ่อยแล้วนะครับแล้วก็ จะพูดถึงเรื่องน้องคนไหนไปไม่ได้นะครับก็ตามปกคลิปนั่นแหละก็คือ น้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 ที่ อยู่ในสถานะคามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงคนล่าสุดนะครับ ก็ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยทำมาเพื่อพูดถึง เรื่องราวต่างๆในไลฟ์ของน้องโยเกิร์ตครั้งล่าสุดก็คือ น้องไลฟ์ในวัน ที่ตรงกับวัน เกิดของน้องพอดีนะครับก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ที่ผ่านมานะครับจริงๆก็แอบรอว่าเอ้ยน้องจะมาไลฟ์เขาดาววันเกิดตัวเองหรือเปล่าในวันที่ 9 ช่วงดึกๆแรกแต่ว่าน้องไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับน้องอาจจะยุ่งในเรื่องของการเรียนหรือว่า ไปสนุกสนานใช้เวลากับครอบครัวก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายวันที่ 10 วันซึ่งเป็นวันเกิดของน้องน้องก็เจียดเวลาส่วนตัวมา ไลฟ์เพื่อสร้างความสดใสสร้างรอยยิ้มให้แก่ แฟนคลับเช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นการรอคอยที่ มีคุณค่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ ในไลฟ์ วันเกิดของน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่า หลักๆน้องก็จะมาอ่านเม้นต์แล้วก็ เล่าเรื่องราวต่างๆนู่นนี่นั่นพูดคุยกับแฟนคลับ ตามสไตล์น้องก็คือเน้นเฮฮาร่าเริงสดใสอะไรกันไปใช่ไหมครับแต่ว่า ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ เขาเรียกว่า สอดแทรกเข้ามาก็คือเรื่องของ โปสเตอร์ของน้องในงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับก็ถือว่า เป็นครั้งที่2ของน้องและนะครับที่ลงครั้งแรกก็ เน้นน่ารักคิ้วๆกันไปใช่ไหมสดใสสดใสตามสไตล์น้องแต่ครั้งนี้เนี่ย มาแนวสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็ มีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะนะครับอย่างแรกคือแต่งตัวสวยๆกล้องมันก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างซูมหน่อยนะครับเห็นหน้าน้องชัดๆก็จะมีประมาณช่วงอย่างนี้แหละแล้วก็ จะมีรูปน้องถือดอกไม้อยู่ ซึ่งก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆแต่ถ้า เพ่งเข้าไปดีๆเนี่ย ตาม ตัวของน้องร่างกายของน้องจะมีแบบรอยแบบถลอกรอยอะไรอยู่นะครับซึ่งมันเป็นความหมายของน้องน้องให้ความหมายของน้องว่า เอาไว้ว่าโปสเตอร์ครั้งนี้ของน้องเอาไว้ว่า ก่อนที่แบบจะได้ดอกไม้ที่สวยงามมันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายที่เข้ามานะครับเพื่อจะไปถึงดอกไม้ที่สวยงามให้ได้มันก็น่าจะเหมือนกับชีวิตของน้องโยเกิร์ตแล้วครับคือถ้าพูด กันตรงๆตอนนี้เนี่ย ผมว่าสถานะของน้องในวงเนี่ย ค่อนข้าง อยู่ตัวในระดับหนึ่งแล้วนะก็คือ ติดเซบัสึค่อนข้างบ่อยและ อาจจะติดต่อไปเรื่อยๆไปตลอดไปเลยก็ได้ใครก็ไม่รู้แต่ว่าการติดเซบัสึ สองครั้งล่าสุดของน้องแบบติดๆกันเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าแบบ น้องอยู่ในแผนการทำทีมมาทู่แบบภาษากีฬาภาษาฟุตบอลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ความนิยมของน้องก็มาเรื่อยๆนะครับมีแฟนคลับกลุ่มใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับเห็นได้ชัดเจน แต่ ก่อนที่น้องจะมาถึงตรงนี้เนี่ยน้องฝ่าฟันอุปสรรค นานาเยอะแยะนานามากมายเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าจริงๆก็เรื่องเดิมๆนะแต่มันก็ต้องเล่าเลย การที่น้องเข้ามาแล้วแบบ ถูก คือด้วยความที่น้องมาแบบ ไม่ได้ร้องเต้นเก่งแต่ต้นแล้วก็พอเข้าคลาสเรียนคลาส ที่ต้องมีการตัดสินด้วยคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณครูก็บอกว่า คลาสร้องเพลงครั้งแรกน้องอยู่ในอันดับที่19คืออันดับสุดท้ายของรุ่น เลยเนี่ย นั่นก็คือแบบ อุปสรรคแรกแล้วยังโดนดูถูก ตอนที่ติดเข้ามาก็โดนใครก็ไม่รู้พูดถึงน้องว่าแบบเข้ามาได้ยังไงไม่น่ารักเลยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือแบบ เนี่ยคืออุปสรรคของน้องในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอ เริ่ม มีภูมิขึ้นบ้างแล้วเนี่ยก็จะต้องเจอแบบอุปสรรคเกี่ยวกับร่างกายอีกก็คือเป็นโรคหมอน รองกระดูกสันหลังอักเสบมานะครับมันก็ต้อง อดทน แล้วก็รักษากันไปก็คือ เนี่ยคืออุปสรรคหลักๆของน้องโยเกิร์ตเลยนะครับที่เจอมาแต่น้องก็สามารถ อดทนกัดฟันสู้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆป่วยก็ไปหาหมอรักษาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ก้าวขึ้นมาติดเซบัสึ บ่อยครั้งจนได้ก็เหมือนกับการได้ดอกไม้มามันก็ต้องมี ร่องรอยถลอกปอกเปิกลุยฝ่าดงฝ่าน้ำเพื่อไปหาดอกไม้สวยๆมาให้ได้นะครับความหมายของโปสเตอร์ของน้องก็ประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นโปสเตอร์แสดงเห็นถึงความ โตขึ้นอย่างชัดเจนของน้องโยเกิร์ต นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็น้องก็พูดมานะครับว่า ขอบคุณแฟนคลับมากๆแหละที่ช่วยกัน สนับสนุนน้องปาคุกกี้วันเกิดให้น้องมา จับมือน้องมาถ่ายรูปกับน้องให้กำลังใจน้องตามงานต่างๆอะไร พวกนี้แหละ นะครับแล้วก็ คือน้องก็รู้ว่าแบบแฟนคลับมาตามน้อง ก็ส่วนหนึ่งก็ อยากได้ความสดใส จากน้องกลับไป เนาะ แล้วก็ ตัวน้องเองก็ เป็นห่วงเหมือนกันว่าณช่วงเวลาเนี้ย น้องยังสดใส ให้แก่ทุกคนได้อยู่แต่น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าน้องโตขึ้นไปเรื่อยๆใช้ชีวิตในวงต่อไปเรื่อยๆความสดใสภายในตัวของน้องมันจะหายไปหรือเปล่าสิ่งเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่า น้อง ก็คิดหนักเลยนะจนถึงขั้นร้องไห้ออกมาเลยแล้วก็ เราก็เป็นห่วงแหละแต่ว่าถามว่า ผมในฐานะที่คามิโยเกิร์ตเนี่ยถามว่า มาตามน้องเพราะว่า อยากจะ เห็นน้องในมุมที่สดใสอย่างเดียวหรือ มันก็คงจะไม่ใช่ถามว่าชอบไหมที่ได้เห็นน้องสดใสยิ้มเฮฮา ร่าเริงอะไรเนี่ยชอบแต่ว่า ถ้าในความสดใสของน้องแล้วมันมีความทุกข์ความอะไร ซ่อนอยู่ในใจแล้วต้องแกล้งทำเป็นสดใสเนี่ย ก็อยากเห็นใน มุมที่น้องออกมาพูดเรื่องของ ความทุกข์ความมีปัญหาของตัวเองออกมาแล้วเราก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหา ให้น้องอาจจะช่วยได้ไม่หมดหรอกแต่ก็ อย่างดีที่น้องแบบได้ระบาย ออกมาบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับก็ เป็นเรื่องหนึ่งที่ แฟนคลับของน้องก็ต้องช่วยให้ความสดใสน้องกันไปแหละเพราะว่า ถ้าเราช่วยให้กำลังใจน้องน้องก็น่าจะ มีกำลังใจแล้วก็ สามารถรักษาความสดใส ของน้องที่มีอยู่ตอนนี้ ให้เราได้ชมต่อไปเรื่อยๆ นะครับ มากันว่ากันต่อก็ต้องพูดตรงๆแหละว่าด้วยระยะเวลาของ น้องโยเกิร์ตเนี่ย ตอนนี้มันมาน้องอยู่ในวงมา3 ปีนิดๆแล้ว นะครับก็2 ปี กับอีก ค่อนๆเนี่ย ก็ต้องเริ่มนับถอยหลังกันแล้วสมมุติว่าน้องไม่ต่อสัญญาออกไปเนี่ยก็ถือว่าเราต้องเริ่มนับถอยหลังกันแล้วว่า จะยังไง แต่ผมก็มั่นใจลึกๆนะว่า ช่วงระยะเวลาที่เหลือของน้องเนี่ยน้องน่าจะได้รับโอกาส ในการทำ อะไรเยอะแยะมากมายแหละในส่วนของการติดเซมบัสึ ก็คิดว่าน้องน่าจะติดต่อไปเรื่อยๆเลย ด้วยทัศนคติของน้องด้วยความสามารถของน้องด้วยความนิยมด้วยอะไรแล้วแต่ของน้องผมว่า น้องก็น่าจะติดต่อไปเรื่อยๆได้ไม่ยาก นะครับส่วนงานด้านอื่นๆก็แอบหวังลึกๆนะว่า จะมีน้องจะได้มีโอกาสได้รับงานเช่น ละครภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่างานด้านเพลงถ้ามีโอกาสได้แบบ เป็น center เพลงหลักสักครั้งก็น่าจะดีหรือว่ามีโอกาสได้อยู่ใน indie camp หรือในโปรเจกต์พิเศษ อารมณ์คล้ายๆคาร่าอีราถ้าน้องอยากที่จะไป ก็น่าสนอยู่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ แต่ว่าสิ่งที่แบบมันใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ย ก็คืองาน General Election ครั้งนี้นี่แหละที่ น้องก็เริ่มเก่าเกมขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วไม่ใช่แบบ rookie ไม่ใช่ member หน้าใหม่ตอนครั้งแรกและคราวนี้ น้องก็เริ่มมีประสบการณ์มีอะไรมากขึ้นก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดแฟนคลับช่วยกัน ส่งน้องพาน้องให้ไปถึงสิ่งที่น้องฝันให้ได้ก็คือ มีเลขหนึ่งนำหน้า จะเป็นไปได้ไหมที่เลขหนึ่งนำหน้ามันจะอยู่ใน กลุ่มของเซมบัสึ11 ถึง 16 หรือว่า ถ้ามันไม่ถึง 17 ได้เป็น center เพลงรอง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่า เราก็เห็นอยู่ว่า เจ้าของตำแหน่ง center เพลงรองก็ได้เฉิดฉายมา หลายคนและไม่ว่าจะเป็นน้องซัจจัง ที่พาคิมิโนะโด่งดังมากๆหรือว่าคุณไข่ก็ทำให้เพลงเพนกวินมันสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ช่วยกันส่งน้องไปถึงฝันให้ได้นะครับผมเชื่อว่า น้องเต็มที่อยู่แล้วน้องเต็มที่สุดๆแล้วที่เหลือก็คือแฟนคลับต้องช่วยๆกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ